ไทยเปิดประเทศงงๆแต่มาตรการโควิดในประเทศงงยิ่งกว่ากฎระเบียบเยอะจนสับสนซะเอง เรื่องเปิดประเทศงงๆเนี่ยเราก็มีพูดกันไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงคงไม่ได้งงมากแต่ว่าบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มเด็กที่เอ่อต้องอายุกี่ขวบถึงจะยกเว้นปกติคนฉีดวัคซีนเขาก็ไม่ต้องตรวจอยู่แล้วถ้าเด็กมากับเอ่อพ่อแม่ที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยคือมากับผู้ปกครองที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเด็กก็ไม่ต้องตรวจเช่นเดียวกันแต่คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาก็ให้เข้าแต่ว่าคำบรรยายเรื่องกฎระเบียบของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างงงตกลงต้องตรวจหรือไม่ต้องตรวจซึ่งเราก็ได้พูดกันไปเยอะแล้ว ประมาณว่าถ้า คือคือมันจะสับสนตรงคำบรรยายของเขาแล้วก็ถ้าไม่ได้ถ้าพ่อแม่ก็ไม่ได้ฉีดลูกก็ไม่ได้ฉีดก็คือจะยกเว้นให้เฉพาะ ศูนย์ถึงห้า ขวบเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าหกขวบขึ้นไปแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้ฉีดด้วยเด็กก็ต้องตรวจโควิดเหมือนผู้ใหญ่ประมาณนี้นะครับก็คือตั้งแต่มาตรการเปิดประเทศแล้วที่ยังงงๆกันอยู่ขนาดว่าเลิกไปหมดนะเหลือแต่ Thailand Pass นะก็ยังยังมีคนสงสัยยังมีคนมีคำถามอยู่เลยแต่ทีนี้คือตามหน้าจอนี้นะครับมาตรการโควิดในประเทศซึ่งยังเลิกอย่างเชื่องช้า ไม่เหมือนเอ่อการเข้าประเทศที่ก็ไม่ได้รวดเร็วมากนะแต่ก็เลิกไปเรื่อยๆแต่โควิดในประเทศยังไม่ค่อยจะเลิกเท่าไหร่อย่างอันนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนคงจะ รู้กันดีอยู่แล้วไม่ใช่หมายถึงคนคงจะคาดกันได้อยู่แล้วว่ามันต้องสุดท้ายมันต้องเป็นแบบนี้ก็คือยุติการให้บริการแอปพลิเคชันหมอชนะ ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนหกห้า ไม่ต้องใช้คำว่ายุติหรอกเพราะมันก็ใช้ไม่เคยได้อยู่แล้ว อันนี้คือจากเพจของหมอชนะเองเลยนะครับเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้แล้วก็ลงเดี๋ยวลงลิงก์ข่าวไว้ด้วยนี่ไงคณะผู้ดำเนินงานขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านมีส่วนช่วยในการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยจำได้ไหมคนรุ่นเอ่อเข้าไทยรุ่นก่อนๆที่เขาบอกว่าให้ไปอะไรนะตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองแล้วก็มารายงานผลในหมอชนะแล้วมันใช้ได้ไหมครับ แล้วสุดท้ายก็ต้องยุติไป ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนหกห้า อย่างนี้เราต้อง เรียกเล่นๆใหม่แล้วไม่ใช่หมอชนะแล้วนะครับเป็นหมอแพ้แล้วเพราะว่าหมอถอยไปถอยไปแล้ว <laughs> คือมันใช้ไม่เคยได้อยู่แล้วอะแต่ว่าให้อันนี้คือประกาศยกเลิกมันมันก็ไม่แปลกหรอก ฉะนั้นรอบนี้เขาก็เลยไม่ไม่ได้พูดถึงไงปกติเขาจะพูดถึงว่าอ่ามันแปลกไงที่เขาบอกว่าเออแต่ขอให้ไปตรวจคือเข้าไทยไม่มีการตรวจใดๆแล้วนะแต่ขอให้ไปตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองด้วยความสมัครใจเขาไม่ได้บังคับเพราะ อันนี้เลยรู้เหตุผลเลยว่าก็หมอชนะจะเลิกตั้งแต่หนึ่งมิถุนาแล้วไงไม่มีอะไรให้ไปส่งผลแล้ว คือจริงๆยังมีก็คือหน้าเว็บของ Thailand Pass ก็จะมีช่องให้ส่งผล เอ ที เค แต่ว่า ส่วนใหญ่นะครับที่สำรวจมาคือ ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ตรวจเลยด้วยซ้ำ ก็อันนี้นะครับก็คือมาตรการงงที่สองนะครับเอาหัวข้อก่อนแล้วค่อยไปที่รูปนะครับประกาศเตือนโควิดระดับสามประชาชนทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แสดงว่าก่อนหน้านี้มากกว่าระดับสาม และตอนนี้ จะกลายเป็นระดับสามนี่ไม่ใช่ของเก่านะนี่เก้าพฤษภา ก็คือจากน่าจะระดับสี่ลดเหลือระดับสามแล้วที่งงก็คือว่าดูระดับที่สามนะครับ อันนี้ระดับสามตัวสีแดงนะครับมาดูอันล่างสุดก่อนเลยเดินทางเข้าออกประเทศนะครับ ที่สับสนคือ นี่นะครับสองบรรทัดสุดท้ายนะครับคนทั่วไปเลี่ยงไปต่างประเทศ เข้าประเทศกักตัว นี่คือระดับสามของเขา เอ้าแล้วอันนี้คือเราก็พูดมาตรการไปแล้วถ้ายังไม่ฉีดวัคซีน คือคนไทย ที่ไปเที่ยวต่างประเทศและยังไม่ฉีดวัคซีน รวมทั้งคนต่างประเทศที่ยังไม่ฉีดวัคซีนถ้าเข้าไทย ก็คือถ้าตรวจไอ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกและมาส่งผลใน Thailand Pass ก็จะไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกันแต่ตรงนี้เขาใช้คำว่ากักตัวคือเหมือนกับเขาพยายามบิด ในเรื่องของกฎเกณฑ์คือมันเป็นกฎระเบียบที่ร่างขึ้นมา แล้วก็ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน เวลาเราวางแผนน่ะวางแผนโดยที่ วางไว้ก่อนน่ะไม่ได้เป็นแผนที่มันไม่ได้ปรับไปตามสภาพความเป็นจริงอ่ะนี่คือแผน ระดับหนึ่งถึงสี่เนี่ยเขาพูดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ คือเหมือนเหมือนตั้งไว้ก่อนล่วงหน้าว่าฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้ถ้ามีไอ้นี่ฉันจะเอาอย่างนี้ แล้วก็ยังคง ใช้มุกเดิมใช้แผนเดิมที่ตั้งเอาไว้โดยที่สถานการณ์มันเปลี่ยนแต่ก็ไม่ยอมเอ่อเปลี่ยนคำพูดในแผนของตัวเอง เหมือนเหมือนเป็นเอ่อเด็กทำตามตำราอะไรอย่างเงี้ย ก็สังเกตว่าแค่ตัวอักษรนี้ก็เยอะแล้ว อ่าระดับหนึ่งถึงห้าอะไรเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรจะต้องมีแล้วแต่ว่ายังเหมือนยังยังจะงัดเรื่องนี้มาอยู่ เนี่ยตัวสีม่วงข้างบนทุกระดับทุกคนและผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามมาตรการ วี ยู ซี เอ โดยเฉพาะมาตรการ ยู พี คืออะไรอ่ะเน้นสวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ Universal Prevention อะไรของเขาเนี่ยล่ะ คือมันเป็นหนึ่งในตัวย่อของ วี ยู ซี เอ นั้นเนี่ยตัว U นี่ไงก็คือมาจาก ไอ ยู พี Universal Prevention นี่แหละยังจะให้สวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่อีกนะ ก็คือเมื่อเราเอาตัวหนังสือเดิมเอายังจะเอามาพูดย้ำอยู่นั่นแหละมันก็คือไม่ตามสถานการณ์เพราะว่า เราอาจจะร่างไอ้นี่ขึ้นมาจำได้อะตอนโอมิครอนมาใหม่ๆเนี่ยไอ้รูปนี้แหละ นะก็ร่างขึ้นมาในช่วงโอมิครอนมาใหม่ๆเสร็จแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนคือตอนนั้นยังกลัวโควิดก็จะเน้นให้สวมหน้ากากแต่พอปัจจุบันนี้ถ้าทั่วโลกเขาเลิกสวมหน้ากากแต่เรายังคงดึงดันแต่ตัวหนังสือเดิมที่เคยบอกให้สวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ร่างไว้ตั้งแต่ตอนยังไม่รู้ว่าโอมิครอนมันร้ายแรงหรือเปล่าพอสถานการณ์เปลี่ยนว่ามันไม่ร้ายแรงปุ๊บแต่เราก็ยังจะใช้ตัวหนังสือเดิม ฉะนั้นถ้าในเมื่อมันยังเป็นระดับสามอยู่นะครับ ก็ตาม ที่เขาทำงานแบบ ทำงานแบบว่า ตั้งเอาไว้เฉยๆอ่ะไม่ได้ทำงานตามสถานการณ์เนี่ยก็หมายความว่าคนในประเทศก็จะยังไม่พ้นบ่วงกรรมอยู่ดีเพราะว่าไปสถานที่เสี่ยง เอ่อระดับสามตอนนี้ระดับสามสีแดงอยู่ไงงดเข้าสถานบันเทิงเลี่ยงเข้าสถานที่ระบบปิดแออัด เอ่อร่วมกิจกรรมที่มีคนมาก กลุ่มหกศูนย์แปดหรือไม่ได้รับวัคซีนควรเลี่ยงกิจกรรมรวมกลุ่มจำนวนมากเดินทางข้ามจังหวัดข้ามพื้นที่กลุ่มหกศูนย์แปดก็ต้องเลี่ยงอีก แล้วก็เข้าออกประเทศที่พูดไปแล้วทั้งกลุ่มหกศูนย์แปดและคนไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องเลี่ยงหรือต้องกักตัว ทั้งๆที่ทั่วโลกนี้เนี่ยแม้ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแล้วนะครับ เพราะว่าฉีดแล้วมันก็ติดได้อยู่แล้วคือถึงฉีดมันก็ติดได้ใช่ไหมแต่แต่ติดแล้วก็อาการไม่รุนแรงฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องคุมคนไม่ฉีดวัคซีนแล้ว ครับมาตามข่าวตรงนี้ก็ที่บอกว่ามาตรการในประเทศเนี่ยจะเลิกอย่างเชื่องช้าเพราะว่าก็คือการลดจากระดับสี่เป็นระดับสามเท่านั้นเองเอ่อถ้าเปรียบเทียบกับการเข้าประเทศก็คือเข้าประเทศเนี่ยเหมือนจากระดับห้าตอนนี้มาอยู่ที่ระดับสองแล้วหรืออาจจะเรียกว่าระดับหนึ่งด้วยซ้ำ อ่าอ๋อระดับสองสิเพราะระดับหนึ่งคือใช้ชีวิตปกติ ของเอ่อของเข้าประเทศเป็นระดับสองแล้วแต่ในประเทศเพิ่งจะเป็นระดับสาม ก็คือเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่มีแนวโน้มดีขึ้นทั้งยอดผู้ป่วยหนักและใส่ท่อช่วยหายใจรวมถึงการเสียชีวิตที่ลดลงอย่างต่อเนื่องในพฤษภาหกห้าเดาเลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแน่ๆ ก็คือ จะลดลงให้แต่ว่า ไม่อยากลดแบบก้าวกระโดดกลัวเดี๋ยวคนเขาหาว่าเราไม่รอบคอบ ก็คือสาธารณสุขปรับลดมาตรการคุมโควิด สิบเก้า จากระดับสี่เป็นสามจริงๆด้วยโดยมีข้อแนะนำประชาชนและสถานประกอบการก็คือข้อมูลดังนี้ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับเอาเป็นว่าคนที่โดน เขาก็ในนี้พูดถึงแต่หกศูนย์แปดกับกลุ่มคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนที่โดนห้ามห้ามห้ามสารพัด สังเกตว่ามันเป็นมาตรการที่หลวมมากเพราะว่า แล้วยังไงอ่ะแล้วคน จะรู้ได้ไงว่าหมายถึงผู้ประกอบการจะรู้ได้ไงว่าคนมาใช้บริการฉีดวัคซีนหรือยัง ก็คือเราไม่ได้มีการขอดูไอ้ใบฉีดวัคซีนในการเข้าสถานที่สักหน่อย ก็คือเหมือนเป็นมาตรการแค่รณรงค์เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ออฟก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปตามห้างต่างๆตอนนี้เขายังมีให้ยิงแอปเอ่ออะไร ตอนนี้แอปชื่ออะไรแล้วไม่รู้ว่าหมอพร้อมหรือหมออะไรหมอชนะเลิกจะเลิกแล้วหนึ่งมิถุนาไงใช่ไหมเขาจะให้หมออะไรอีกอ่ะ เนี่ยครับตามตารางนี้คือเป็นแผนที่วางเอาไว้โดยที่มันไม่ได้เข้ากับสถานการณ์พอเราดูอันเนี้ยปัจจัยเสี่ยงสถานที่เสี่ยงถ้าเป็นคุมโคเอ่อเตือนภัยโควิดระดับสี่กับห้าเปิดเฉพาะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต <laughs> อ่ะก่อนหน้านี้เป็นระดับสี่ไม่ใช่หรือแล้วมันเปิดแต่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตไหมอ่ะก็ไม่ได้ทำนี่ คือแผนมาแล้วก็ไม่ได้ทำก็ไม่รู้เอามาประกาศทำไม นี่ครับเรายังตอนนี้เพิ่งจะมาเป็นระดับสามก็คือการเดินทางข้ามพื้นที่พื้นที่ข้ามจังหวัดก็ยังให้ work from home คัดกรองก่อนเดินทาง มันเชิงว่าเป็น เป็นแม่แบบของเขาหรือเปล่า ก็คือนึกอะไรไม่ออกก็มาดูไอ้ตารางนี้ อ๋อ เราเป็นระดับสาม ฉะนั้นเราก็เอาอันเนี้ยมาพูดพูดพูด อ่ะ ขอให้ทุกคน work from home คัดกรองก่อนเดินทาง คือพูดตามตารางนี้เฉยๆอ่ะ ไม่ได้พูดตามแบบ สถานการณ์จริงที่มันควรจะเป็นว่ามันไม่ต้องทำ การเดินทางเข้าประเทศเปิด sandbox อะไรนี่ นี่เราเลิกแม้กระทั่ง test test and go นี่แสดงว่ารูปเก่าจริงๆด้วยเนี่ย เอารูปเก่ามาพูดหรือ ตอนแรกเราก็ลืมตารางนี้ไปเลยนะครับ เราก็นึกว่าเออคงเป็นระดับหนึ่งไปแล้วมั้ง เพราะเลิก test and go ไปแล้วนี่ คงไม่ได้มีไอ้แบ่งระดับแบบนี้ เขาเคยเอามาพูดตอนช่วงโอมิครอนมาใหม่ๆ เขาเคยเอามาพูดตรงนี้ เออแล้วนี่เราเลิก test and go ไปแล้ว แต่ว่าระดับสามยังเป็นเปิด sandbox อยู่ เห็นไหม ไม่ได้ทำตามนี่ แต่ว่ายังเอารูปมาพูด คำแนะนำประชาชนอีก ก็ระดับสามนี่ ก็คือเดินทางเข้าออกต่างประเทศ ชะลอไปต่างประเทศ เข้าประเทศกักตัวใน sandbox ขีด เอ คิว เอ้า อันนี้คือยังไง <laughs> งง และส่วนปฏิบัติตามมาตรการ ยู พี เอ่อ Universal Prevention เน้นสวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกระดับเลยนะครับ เนี่ย สี สีเหลืองคาดไว้ทั้งระดับ หนึ่งถึงห้า เลย ไม่ยอมให้เลิกใส่เลย ไทยแลนด์จะให้เลิกใส่เมื่อไหร่ ก็ทั้งที่สถานการณ์ติดเชื้อและเสียชีวิตก็ดีขึ้น อยู่เรื่อยๆนะครับ จาก หนึ่งพฤษภาเก้าสิบเอ็ด รายมาจนถึง เก้า พฤษภาเหลือ ห้าสิบห้า ราย ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ในข่าวนี้เขาบอกว่ามาตรการพวกนี้ในตามรูปทั้งหมดนี้เอามาจากการแถลงของสาธารณสุขใช่ไหม ถ้าที่ถ้าเราอิงตามข่าวนี้ ก็เหมือนกับว่าเขายกสไลด์อะไรขึ้นมาที่ว่าตอนนี้เราเลิก Test and Go ไปแล้ว แต่ในสไลด์ทำไมยังบอกว่าระดับสามต้องเอ่อเปิด Sandbox หรือว่าคำแนะนำประชาชนอะไร ระดับสามยังเป็นกักตัว เอ คิว หรือ Sandbox อยู่เลย ก็เลยแสดงให้เห็นว่าเขาก็คือแค่ทำงานไป วันๆตามรูปที่ให้มาเฉยๆ ไม่ได้ดูเลยว่าเออตอนนี้เราเลิก Test and Go แล้วนะ ทำไมตารางยังเป็น Sandbox หรือกัก เอ คิว อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแค่ทำงานตามหน้าที่ที่ได้มาเฉยๆนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ